แม่
โอ้โห
ครูบาไก่
โอ้เธอติดตามนะเธอต้องติดตาม
นะฮะ
ฉันเห็นคลิปเมื่อวานไอ้มิ้นเปิดคลิปให้ฉันดูโอ
ค่อยๆ พี่ชาว้ดูละเรียบร้อย
เธอ เราอ่ะเขามันเป็นคลิปเบอร์ไหม
งกงกเงินเงินงกงกเงินเงิน
คลิป ที่เธอเห็นคลิปคือคลิปเบอร์ไหมหรือว่าคลิปจริงจัง
ไม่เบลอเลยฮะ
งกงกเงินเงินงกงกเงินเงินอย่าง
อุ้ยยังไม่เห็นเลยอ่ะ
ครับผมขึ้นสุดลงสุดนะฮะ
เงี้ย
หรอ
ในคลิป ขึ้นสุดลงสุดครับ
ขี่มา แอร์เมสแอร์เมส
ในข่าวอ่ะใช้ ในข่าวใช้คำว่าตอกเสาเข็มอะ
โอ้โหดาต้องเห็นนะ
<laughs> ในข่าวอ่ะ
ก็ไม่ผิดเพี้ยนที่เรา
ขึ้นสุดลงสุดอะ
หรอ
ใช่ครับ
แม่อาจจะไม่ใช่ก็ได้อาจจะเป็นคนสกินเฮด
และเห็นหน้าชัดไหม
มันก็เห็นข้างๆอย่างเงี้ยมึงใครจะไป
ครับ
แต่ก็รู้ว่าเป็นใคร
นั่งถ่ายหน้าชัดๆขึ้นขึ้นลงลงก็ไม่เห็นเขา
<laughs> โอ้นี่มีประสบการณ์
ก็ถ่ายอย่างเงี้ยข้างๆอย่างเงี้ย
ถ่ายด้านข้าง
อ๋อก็เลยอ๋อ
ถ่ายด้านข้าง position ด้าน
เห็นด้านข้าง
แต่มันเข้าใจไหมคุณปั๊บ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 อย่างงี้
ข้าง นี่ครับ
แต่ว่าลักษณะชายแต่งกายคล้ายพระไหมหัวโล้นอะไรอย่างงี้ไหม
หัวโล้นแต่ไม่มีเสื้อผ้า
อ๋อ
ฮะนะครับผมแต่คนด้านล่างมีผ้าสีเหลืองๆอยู่
โอเค อืมอืมอืม
นะครับ
ขึ้นสุดลงสุดกายภาพบำบัด
ร้อย เต็มคาราเบลฮะบอกเลย
เอาจริงนะ ถ้าคลิปนี้หลุดออกไปอ่ะ เสื่อม
เออ
ขนาดตัวเองดูแล้วอ่ะ
อืม
ก็เลยคิดแม่งเสื่อม
ครับ
อืม
เสื่อมจริงๆ
อืม
คืออันเนี้ยทั้งหมดทั้งมวลข่าวอ่ะยังไม่ได้มีการนำเสนอด้วยซ้ำไปข่าวเนี่ย
อืม
เมื่อวานมิ้นเปิดให้ดู
ฮะ
อ๋อคุณอยู่ด้วยนี่
คุณอยู่ด้วยผมอยู่ด้วยผมดูตั้งแต่วันแรกแล้วมด พี่ชาวดูตั้งแต่วันแรกแล้ว
อืมยังไม่ได้เห็นเลยอ่ะ
ฉันตกใจเลยอ๋อไม่ได้เห็น
ไม่เห็น
เพราะว่าคลิปนี้ยังไม่ได้เผยแพร่ในโลกโซเชียล
อ๋อยังไม่มีแต่มีคนส่งมาให้ดู
อ๋อฮะยังไม่มาฮะ ใช่ฮะ
อืม
คือเราก็ไม่รู้แหละมันจะมีเรื่องผลประโยชน์หรือมีอะไรกันเราไม่รู้หรอก แต่เอาจริงๆแค่ภาพถ่ายแฟชั่นเซ็ตในน้ำตกมันก็เกินเลยแล้วล่ะ
อืมอืมใช่ใช่
ถูกป่ะ
ก็ไม่เหมาะสมแล้วอะถ้าถามว่า
นั่งเจ็ตสกี
เนาะ
เหมาะสมไหมไม่เหมาะ
ครับ
เพราะแรกๆก็โอเคอาจจะมีเหรียญสองด้านแม่นั่งสมาธิอยู่ในถ้ำ
สม
ครับ
อืมอืมอืม
แม่มันดูศักดิ์สิทธิ์แต่
ฮะ
อืม
เขาบอกลองดูดีๆสิ
อืม
แสงสวยๆถูกไหม
อืม อืม
คุณแพรรี่เขาว่าไว้
ค่ะ
เขาว่าไว้เอาอย่างนี้
ครับ
ข่าวหนึ่งที่ยังไงก็ไม่จบสักทีหนึ่งกับครูบาไก่
ครับ
ครูบาไก่เนี่ยก็คืออดีตลูกศิษย์เนี่ยออกมาแฉไม่เว้นแต่ละวันฮะวันนี้อิคคิวแล้วก็บุ๋มอิคคิวแล้วก็บุ๋มเนี่ยคืออดีตลูกศิษย์เนี่ยเขาร้องทุกข์กับปทส.
ครับ
นะครับให้ตรวจสอบการครอบครองที่ดินที่พักสำนักสงฆ์เนี่ยที่ขอนแก่นหน่อยที่อำเภอมัจฉาคีรีเนี่ยว่าถูกต้องหรือเปล่าเป็นการบุกรุกที่ป่าสงวน 70-100 ไร่หรือเปล่า
ครับ
บุ๋มบอกว่าที่ออกมาเดินหน้าร้องทุกข์กล่าวโทษกับครูบาไก่เนี่ยไม่ใช่มาจากปัญหาส่วนตัวฮะ แต่มาจากที่ครูบาไก่เนี่ยกระทำความผิดแต่ยังคงดื้อ
ครับ
อืม
ดื้อไม่ยอมรับกับความผิดสิ่งที่ตัวเองทำ
ค่ะ
แล้วก็ยังมาแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษตัวเองทั้งๆที่เป็นผู้เสียหาย
ครับผม
เพราะฉะนั้น หลังจากนี้มันจะมีอะไรเด็ดๆอีกเยอะ
อืม
อืม
ยืนยันว่าจะดำเนินการถึงที่สุด
ครับผมทางด้านครูบาไก่เนี่ยกล่าวว่าเคยมีการร้องเรียนเรื่องนี้ไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยป่าไม้นะครับลงพื้นที่มารังวัดแนวเขตนั่นเองครับซึ่งจากการตรวจสอบในเขตพื้นที่วัดเนี่ยก็ไม่ได้รุกล้ำแต่อย่างใดนะครับเจ้าหน้าที่ป่าไม้เนี่ยได้แนะนำว่าหากจะทำเป็นสำนักสงฆ์เนี่ยก็สามารถทำได้ครับนะฮะโดยห้ามขยับเข้าลุกล้ำในเขตป่าไม้ซึ่งอยู่ติด
อืมค่ะ
กันนะครับแต่สามารถขึ้นไปปฏิบัติธรรมนะครับปักกฎธุดงค์ได้นะครับผมแต่ไม่สามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างได้ทางวัดแล้วก็ลูกศิษย์ทุกคนเนี่ยก็ทราบเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับจึงพัฒนาเพียงในพื้นที่ของที่พักสงฆ์แล้วก็สามารถทำได้เท่านั้นนะครับยืนยันความโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนส่วนรูปนั่งเจ็ตสกีครูบาไก่บอกแล้วว่าได้ดำเนินการนะครับตามวินัยของสงฆ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่เป็นเพียงเรื่องของโลกวัชชะหรือว่าโลกติเตียนไม่ถึงขั้นลาสิกขานะครับผม
คือทางด้านของพลตรีวัชรินทร์ภูสิทธิ์นะคะผู้บังคับการปทสเนี่ยเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวบอกว่าคือตัววัดเนี่ยตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ป่าสงวนเนี่ยจริงนะรวมทั้งยังพบว่าพื้นที่ใกล้เคียงกับจุดที่วัดตั้งอยู่เนี่ยก็มีการออกโฉนดอยู่2แปลงด้วยกันนะคะประมาณกว่า31ไร่
ครับ อืม
ส่วนพื้นที่ของวัดเนี่ยเดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบเดี๋ยวจะขอยื่นเรื่องขออนุญาต ตั้งวัดในพื้นที่ป่าสงวนหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับผม
ปรากฏว่านอกจากเรื่องบุกรุกป่าเด็กๆไปเลยอ่ะ
ฮะ
อิคคิวเขาเดินทางแบบ เอามาฟังกัน
อืม
เรื่องบุกป่าเดี๋ยวก็รู้
ฮะ
เออเพราะเดี๋ยวมันตรวจสอบ
บุกป่าไม่บุกป่า
ครับ
ได้
มาตรวจสอบง่ายเดี๋ยวนี้
ผม ครับ
ใช่
ยิงเรดาร์ยิง GPS แป๊บหนึ่งก็รู้แล้ว
แป๊บเดียวอืมค่ะ
อ่าฮะดาวเทียมแป๊บเดียวรู้
หน
อืมู
อืม
คลิปวิดีโอไงลูก
นี่ฮะ
คลิปวิดีโอลับชายหัวล้นๆลักษณะอรชรอ่อนแอนแม่กำลังมีเพศสัมพันธ์ปัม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 
ครับผม
ลักษณะตอกเสาเข็ม
เออนี่ไงที่ข่าวเขียนไว้ว่าตอกเสาเข็ม
อืม อ่าฮะ หรือไม่กำลัง
ลักษณะเนี่ยตอกเสาเข็ม
สูบล้อรถจักรยาน
กับผู้ชายอีกคนในห้อง
ครับผม
จริงๆ
ฮะ
คาดว่าไม่ใช่วัด
อ่า
สนุกสนานกันในรีสอร์ทโรงแรมแห่งหนึ่ง
อืม
อืม
ซึ่งในคลิปเนี่ยลักษณะเนี้ยมีมาหลายคลิปแล้วมีทั้งการตอกเสาเข็มแล้วก็การถวายดอกบัว
อืมเขาว่าอย่างนั้น
อืม
นะฮะศัพท์เทคนิคนะฮะ
9 นาทีเธอ
โอ้เหรอ
ตอกเสาเข็ม
9 นาที
แสดงว่ามีคนแอบถ่ายอยู่
ฉันว่าถ่ายเอง
พี่ว่าตั้งกล้อง
ตั้งกล้องเองอะเหรอ
ตั้งกล้องตั้งกล้องด้านข้าง
ถูก
เหรอ
ดูจากมุมแล้วว่าตั้งกล้องเอง
ถูกต้องตั้งกล้องเองด้านข้าง
เออเออ
เขาบอกว่าเธอเนี่ยได้คลิปดังกล่าวมาจากพลเมืองดีคนหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
และเหตุการณ์ในคลิปที่เกิดขึ้นเนี่ยระยะหนึ่งแล้วหากตำรวจได้เห็นจะรู้ทันทีว่าคือใคร
อืม
อืม
ส่วนที่ออกมาแฉครูบาไก่เขาถามจริงเหอะขัดผลประโยชน์กันไหม
ครับ
เพราะส่วนใหญ่วัดกับฆราวาสเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีอยู่เรื่องเดียว
อืม
ผลประโยชน์
เรื่องเงิน อืม
อืม
สร้างผู้พิเศษขึ้นมา
ครับ
แม้กระทั่งทุกวันเห็นไหม
อืม
อืม
สารพัดอาจารย์
อ่า
อืม
สร้างความวิเศษสร้างอะไรขึ้นมา
ครับผมหากินกับความเชื่ออืม
สักพักหนึ่ง ยืนยันว่าเขาไม่มีผลประโยชน์
ครับ
แล้วก็ยังฝากไปถึงครูบาไก่ว่าอยากให้ออกมายอมรับความจริงในสิ่งที่ตนเองทำไปซะ
อืม
ขณะที่พยานอยู่ใกล้ชิดกับครูบาไก่ได้พูดว่า
อืม
วลีเด็ดฝากถึงครูบาไก่ผีเห็นผีฉันใดพี่แพรรี่ย่อมเห็นผีตัวแม่ฉันนั้น
โอ้โห
อืมค่ะ เนี่ยจากนั้นนะคะคือบุ๋มเนี่ยก็ยังบอกนะคะบอกว่าตอนนี้บุ๋มกับอิคคิวเนี่ยก็ได้รับหมายเรียกจากที่สภ.มัญจาคีรีแล้วนะคะที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยตามที่ครูบาเขาเคยพูดออกสื่อไว้ว่าเดี๋ยวจะมีการเรียกทั้งสองคนนี้ไปพบกับตำรวจ ตำรวจก็มีหมายเรียกมาแล้วไปเจอกันในวันศุกร์ที่ 27 มกราคมนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็เธอบอกว่าเดี๋ยวเธอจะนำหลักฐานเนี่ยเป็นพวกเอกสารหลักฐานต่างๆเนี่ยเรื่องของการเงินเนี่ยเดี๋ยวไปยื่นให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยให้ตรวจสอบตำรวจบางนายที่รับเงินจากครูบาไก่สักนิดนึง
อืม ครับ
ยืนยันว่าเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญแต่ตอนนี้ยังไม่ขอเปิดเผย
อืม
จะขอไปเปิดเผยรายละเอียดวันศุกร์นี้
ครับผมทางด้านพันตำรวจเอกนะครับวิวัฒน์นะกล่าวว่าจะตรวจสอบทุกเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลักฐานที่มีการอ้างว่าให้เงินครูบาไก่และที่ไปที่มาของเงินนะฮะรวมทั้งอีกหลายๆประเด็นเพื่อให้เกิดความชัดเจนมากที่สุดนั่นเองครับ
ค่ะ
เอาละฮะฝั่งแพรรี่เมื่อวานนี้นางออกสื่อนักข่าวก็ไปถามเรื่องนี้แพรรี่บอกว่าไงรู้ไหม
อืม
หนูเนี่ยไม่ได้พอใจวงการสงฆ์เป็นแบบนี้ ในฐานะที่หนูเคยเป็นคนในวงการ
ครับ
อืม
หนูก็อยากเห็นรุ่นน้องในวงการตอนนี้มีภาพลักษณ์ที่ดี คิดดูสิ คำว่าวงการสงฆ์อะ
อืม
มีรุ่นพี่รุ่นน้องแล้วอะ
อืม
มันก็ต่างไม่ต่างอะไรกับวงการบันเทิงเอาละ
อืม
อ่า
อืม
ก็แค่พระก็แค่ใส่จีวร
ครับ
ก็เหมือนมีคอสตูมมาประโคมเสื้อผ้าให้เราตามบทนั้นๆ
อืม
แล้วก็นั่งสวดมนต์น่ะเหรอก็เหมือนกับดาราท่องบทอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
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 แล้วก็ได้เงินอ่ะอย่างเรามาทำพิธีกร เราไปเป็นดาราเล่นละคร
อืม
ครับ
เราก็ได้เงิน
อืม
อ่าใช่
อืม
เขาก็แค่โกนหัวสวดมนต์แล้วเขาก็ได้เงิน
อืม ครับ
อืม
เขาบอกอยากเห็นรุ่นน้องในวงการตอนนี้มีภาพลักษณ์ที่ดีคนศรัทธาคนชื่นชอบนับถือพระนับถือศาสนามากขึ้น
อืม
หนูอยากเห็นมุมนั้นมากกว่า
ครับ
ข่าวเป็นเรื่องของคารวาสไหมคะ เรื่องข่าวเหม็นเหม็นเน่าๆไม่ควรเป็นเรื่องของคนในวงการผ้าเหลือง
อืม
เรื่องราวไม่จบสักทีมีแฉมาเรื่อยๆ
อืม
จนทางเขาเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไร สำหรับที่ต้องคำว่าครูบาต้องบวชกี่พรรษาน่ะ
ครับ
ตามธรรมเนียมแต่แล้วมันไม่มีเหมือนกันหรอก
อืม
มันไม่มีกำหนดหรอกกี่พรรษา
อืม
ค่ะ
เพราะว่าเด็กๆบางคนที่แบบว่า ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเขาก็เรียกครูบา
ครับ
อืม
ใช่ไหมมโนเนาะภาคเหนือถ้าพระดีๆเขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ภาคเหนือ
ใช่ไหม
ใช่นะครับผม
ครูบาน้อยก็ครูบาเด็กๆก็มีเนาะเธอเนาะ
อ่าถูกต้อง
ใช่
อืมอืม
ซึ่งย่อมาจากครูบาอาจารย์
ใช่แต่คราวนี้เขาบอกว่าแต่ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยใช้กับพระหนุ่มๆหรอก
ครับ อืม
อืม
เพราะว่านอกจากแบบว่า พระองค์นั้นแบบ มี
แบบปฏิบัติ
ปฏิบัติมีอภิญญามีอะไรเขาจะเรียกครูบา
อืม
หรือไม่ก็แก่พรรษาครับ
ถูก
อืม
ผม
นะครับ ชุมแล้วก็แล้วในชุมนุมหนึ่งอ่ะ <coughs> มีแต่รูปเดียวที่เป็นครูบาน่าศรัทธายกย่องภาษาอีสานเขาไม่ค่อยได้ยินกันหรอก
ครับ
ส่วนมากจะยิงพอได้10 พรรษาเนี่ย เขาจะยกย่องกัน แต่แก่เต็มที่ก็จะเป็นครูบา
อืมครูบา
ใช่ นะครับผม
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพระที่แบบมีอายุอะไรแบบนี้พรรษาเยอะๆอะไรแบบนี้นะคะ
ถูกต้องนะครับส่วนใหญ่ที่ทางเหนือถ้าภาคอีสานเนี่ยเขาจะเรียกยาคู
อืม อืม
นะครับ10 พรรษาขึ้นไป
อืม
นะครับ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.